สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 วันนี้มี 8 คู่มาฝากกันครับไปเริ่มกันเลย คู่แรกวันนี้ครับในรายการโกปาเดเรเดปอร์ติโบลาโกรุญญาเจอกับมายอร์กาในเวลาตี 1ครับมายอร์กามาตรฐานทีมนั้นดีกว่านะฮะและผลงานช่วงหลังก็ทำให้พวกเขามั่นใจด้วยครับไม่แพ้ใครมา4 นัดต่อเนื่องสวนทางกับเดปอร์ติโบลาโกรุญญาที่มาจากลีกที่ต่ำกว่าคุณภาพทีมก็สู้มายอร์กาไม่ได้นะฮะแถมยังแพ้ต่อเนื่องมา2นัดด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปมายอร์กาต่อเสมอคู่ที่2ครับเออีบาเจอกับเอลเช่ในเวลาตี 1ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับเอลเช่ถึงแม้ว่าจะคุณภาพทีมนั้นเหนือกว่าแต่นัดล่าสุดนั้นทำได้เพียงแค่เฉือนชนะควินตานาเดเรทีมจากดิวิชั่น 4 ในช่วงต่อเวลาพิเศษวันนี้มาเจออีบาก็ไม่น่าง่ายนะฮะที่จะสามารถเอาชนะเจ้าบ้านไปได้ครับเชื่อว่าเกมในวันนี้มีโอกาสที่จะจบด้วยการเสมอกันไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองเออีบาที่ 0.25 ครับคู่ที่ 3 ครับไปกันที่รายการโปรตุเกสดิวิชั่น 2 มาริติโมเจอกับ SL Benfica B ในเวลาเที่ยงคืนครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่ VIP ประจำวันนี้ครับผมมีในใจแล้วว่าจะเชียร์ทีมไหนดีแต่ขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มนะฮะ เข้าไปรอรับแนวทางของคู่นี้ก็ได้เลยครับทางเข้ากลุ่มคือ @jk1688 หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันครับคู่ที่ 4 ครับในรายการเบลเยียมดิวิชั่น2 ลีแอสเจอกับคอไทในเวลาตี 2ครับช่วงหลังคอไทนั้นดูเอาแน่เอานอนลำบากผมว่าไม่ค่อยน่าวางใจสักเท่าไหร่ครับ3นัดล่าสุดจากทุกรายการเมื่อต้องออกไปเยือนก็ไม่ชนะใครด้วยครับส่วนทางกับลีแอสที่ยิ่งเล่นยิ่งดีกำลังเข้าฟอร์มสุดๆผมว่าลีแอสไม่น่าแพ้คาบ้านง่ายๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองลีแอสที่ 0.5 คู่ที่ 5 ครับโอลิมปิกชาเลรัวเจอกับ KVS เคโลเมลในเวลาตี 2เจ้าบ้านนั้นไม่ชนะใครในบ้านมา 9 นัดต่อเนื่องแล้วนะฮะส่วนทางกับ KVS เคโลเมลครับที่ช่วงหลังนั้นกลับมา comeback ได้ครับชนะมา 2 นัดติดแถมฟอร์มเกมเยือนก็ถือว่าน่าวางใจด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป KVS เคโลเมลที่ 0.5 ครับคู่ที่ 6 ครับในรายการสวิสซูเปอร์ลีกเซงกาเลนเจอกับ FC ซียงในเวลาตี 2:30 FC ซียงทีวีวันนี้กำลังเข้าฟอร์มเลยนะฮะและผลงานการเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นเซงกาเลนครับที่แพ้ FC ซียงด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรอง FC ซียงที่ 0.25 ครับคู่ที่ 7 ครับในรายการ Conference League อังกฤษ Truro City เจอกับ Wealdstone FC ในเวลาตี 2:45 นาทีครับ Truro City ไม่น่าเชียร์อย่างยิ่งครับพวกเขาไม่ชนะใครมาต่อเนื่อง 7 นัดแล้วจากทุกรายการนะครับแพ้รวดเลยครับในขณะที่ Wealdstone FC ถึงแม้ว่าจะเสมอเยอะไปหน่อยนะฮะแต่ดูยังไงก็น่าฝากความหวังไว้มากกว่าเจ้าบ้านวันนี้ละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไป Wealdstone FC ต่อเสมอคู่ที่ 8 ครับในรายการ EFL Cup Cardiff City เจอกับเชลซีในเวลาตี 3 Cardiff City ช่วงหลังนี้กำลังมั่นใจเลยครับชนะมา3นัดติดต่อกันเล่นในบ้านก็ดูดีด้วยครับแต่วันนี้ต้องเจองานยากอย่างเชลซีที่พวกเขาต้องชนะเพื่อที่จะรักษาโมเมนตัมเอาไว้ให้ได้นะครับสนามเชลซีนั้นคุณภาพเหนือกว่าและดูจากสถิติที่ผ่านมาในรายการบอลถ้วยเชลซีเองก็ไม่ปล่อยง่ายๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเชลซีที่ 1.75 ครับและนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้พอจะเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ